เอ้ยอ้าวมีคนเจ็บแล้วมีคนเจ็บแล้วครับ นี่ครับหัวแตก หัวแตก เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ย
เอางี้เลยเหรอ
โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับอยู่ผม Shiro Kung เหมือนจะว่า shiro ก็ได้นะครับแล้วไอ้นี่ใครวะเนี่ย นะนี่ใคร
เดี๋ยว
วันนี้เราทำอะไรครับ
มาตบ shiro ครับผม
อ๋อมาตบ shiro นี่ดูเพื่อนมันพูด
แบบว่าแบบอยากตบมาแล้วแบบไอ้อย่างเงี้ย
อ๋อ นี่อันนี้คือโน้ตบุ๊กผมนะครับอันนี้คือแบบเดิมๆเลยอ่ะแบบสเปคก็ไม่ได้แรงมากอ่ะดูว่าแบบไอ้คนปากดีอ่ะมันจะแบบชนะผมได้เปล่าเนี่ย
เจอกูเจอ
โอเคได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยมาเข้าเกมนี้มา
ใช่
เข้ามาในเกมมาทุกคนนี่ดูชื่อมันดูชื่อมันนี่นะเราผม 14M ตอนนี้ค่าหัวมารินผมก็ 14M เท่ากันครับ นี่โต๊ะอยู่ฝั่งนี้
ขอผลหน่อยขอผลหน่อย
ฮะ
ขอผลฟรี
ไม่มีผลไม่มีผล
งอนไม่ได้แล้ว
โอ้นี่นะครับขอผลฟรีใช้ผลมังกรทุกคนดู โอ้โห เริ่มเลยเปล่าหรือยังไง
เปิดเลย
เฮ้ยเปิดเลยว่ะมา
มาเด็ก
อะไรวะ เฮ้ยใช้ตำรามังกรว่ะ ไม่เรียกหมอแจ็คมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขัดด้วยว่ะ เอา อะไรอ่ะลงกันเนี่ยอุ้ยโมจิสเลเยอร์อ้าวเฮ้ยมี combo อ้าว นี่ไง combo เหรออุ้ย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 แม่ง combo เฮ้ย เย็ดเย็ดเย็ด เฮ้ย ยัง
ไม่ตาย
เอ้ยโดนนะว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเงี้ยกูเผาตื่นอ่ะกูเล่นเผาตื่นอ่ะกูเล่นเผาตื่นเลยนะ อ้าวเล่นเผาตื่นเลยนะ
มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูค้างเดี๋ยว เอาค้าง เฮ้ยเฮ้ยแม่งเปิดเผาตื่นมา อุ้ยอุ้ยอ้าวมีคนเจ็บมีคนเจ็บ โดนอะไรอ่ะอ้าวเจ็บนะน่ะอ้าว เอ้าตายเอ้าตายเฉย ตายเฉยอ่ะดูดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คือแบบ นี่ผมเล่นแบบแป้นใน แป้นใน นี่ขนาดแป้นในคีย์บอร์ดผมเล่นไม่ถนัดนะเนี่ย โอ้โห ไหนเราต่อไหม
แม่คุณ shiro ผมไม่ได้เล่นนานไง
อ๋อไม่นานโอเคเขาไม่ได้เล่นนานนะครับ เราไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวขอที่ต่อ เราความหมดก่อน ได้
โหพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์แล้วเจอด่านห้ามหลบทำไมอ่ะ shiro คุณเตรียมใจยังผมยาวจริงละ
ได้เดี๋ยว มา เอาเลยมาเลยมา โอ้ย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 ไม่เปิดเลยว่ะ เอา ปิงขึ้นปิงขึ้นปิงขึ้น500นี่ปิงขึ้นแบบโอ้โห เอาตายเอาเฮ้ย combo one shot ตายไปเลยอะไอ้เนี่ย นี่ขนาดแบบเน็ตที่โรงเรียนกาเนี่ย ping ขึ้น500อ่ะยังแพ้อ่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดเลยว่ะเฮ้ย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  โอ้ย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 มันใส่เลยว่ะ อุ้ยเฮ้ยมาถึงมาใส่เลยเว้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ เอาโดนเฉย นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เกตมาแล้วนี่ต่อให้ยังไม่เปิดพอตื่นเลยนะ โอ้ยอ้าว
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล 1 ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีหนีเลยเดี๋ยวแม่งพ้นไป เอ้ยหลบเอ้ยมีหยอกเหรอหยอกเล่นเหรอ เอ้ยเอาแปลงมาแปลงตาม เอ้ยอ้าวมีคนเจ็บแล้วมีคนเจ็บแล้ว นี่ไงหัวแตก หัวแตก
มีมีดไหมมาใส่แม่นี้
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ย
เอางี้เลยเหรอ
โอเคก็ครับคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เลย
รอดู
ก็คือไอเน็ตที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่ค่อยอำนวยความสะดวกนะครับคือ ping เนี่ยมันขึ้น ดีดขึ้น400-500มันก็มีนะครับแต่ว่าไอที่มันทำให้ผมเล่นไม่ถนัดก็คือไอคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะเมื่อก่อนผมก็เล่นในโน้ตบุ๊กนี่แหละแต่ว่า ไอ พอมาเล่นในคอมนะครับใช้แป้นคีย์บอร์ดมันก็ทำให้แบบว่าความถนัดมันไปอยู่ที่แป้นคีย์บอร์ดหมดแล้วว่างี้ดีกว่าเล่นในโน้ตบุ๊กมันก็เลยไม่ค่อยถนัดนิดนึงเพราะกลับมาเล่นมันเพิ่งกลับมาเล่นในโน้ตบุ๊กว่างี้ดีกว่านะครับแต่ก็แบบตบไอ้คนปากดีได้ครับมันอยู่ย่างอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจบครับผมบ๊ายบายครับ